ภาษาไอทีวันละคำ สนับสนุนโดยเครือข่ายสหวิทยาการแห่งราชบัณฑิตยสถานในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วิทยาลัยการศึกษาทางไกลอินเทอร์เน็ตศรีศักดิ์จามรมานสถานเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
นำเสนอโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศรีศักดิ์ จามรมาน ศาสตราจารย์ระดับ สิบเอ็ด บุรุษคอมพิวเตอร์แห่งเอเชีย บิดาอินเทอร์เน็ตไทย บิดาอีเลิร์นนิงไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมศรีศักดิ์จามรมาน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาไอทีวันละคำ วันนี้ขอเสนอเป็นวลีนะครับสามคำนะครับ Bill of Material นะครับรายการของที่ใช้ต่างๆเนี่ยนะครับเรียกสั้นๆก็ BOM นะครับเป็น BOM นะครับเป็นรายการส่วนประกอบรายการชิ้นส่วนต่างๆที่จำเป็นในการผลิตของผลิตภัณฑ์นะครับ BOM ก็จะประกอบด้วยหมายเลขชิ้นส่วนของผู้ผลิตหรือ เอ็ม พี เอ็น นะครับ Manufacturer Part Number ประเภทของชิ้นส่วนจำนวนชิ้นส่วนที่ใช้ปริมาณที่ต้องการในแต่ละส่วนประกอบน้ำหนักของชิ้นส่วนเป็นต้นนะครับส่วนที่ซับซ้อนที่สุดของ BOM ก็คือเอกสารที่มีหลายระดับชั้นนะครับเป็น multi level document ที่จะให้ข้อมูลสำหรับการสร้างงานในหลายๆส่วนประกอบย่อยอาทิหมายเลขชิ้นส่วน part number รายชื่อผู้ผลิตที่รับการรับรองหรือ เอ เอ็ม แอล นะครับ Approved Manufacturer List นะครับปกติเราก็ต้องไปเอาที่มีคนเขารับรองมาแล้วลักษณะเฉพาะทางเครื่องกลนะครับ Mechanical Characteristic เป็นต้นครับนอกจากที่กล่าวไปแล้วนะครับ BOM ก็ยังมีข้อมูลข้อกำหนดต่างๆของชิ้นส่วนนะครับ Part Specification นะครับแผนภูมิและข้อกำหนดในการออกแบบโดยใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ช่วยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยทั้งนั้นก็เป็น แคด นะครับ Computer Assisted Design นะครับออกแบบแล้วก็มี Computer Assisted Manufacturing เป็น แคด แคม นะครับ แคด นะครับ Computer Assisted หรือ Computer Aided Design นะครับก็เป็นการออกแบบโดยใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ช่วยสามารถเขียนแบบจำลองสามมิติได้แสดงความยาวความกว้างความสูงสามารถหมุนภาพให้ดูรอบๆแบบจำลองได้ด้วยนะครับแต่เดิมนะบริษัทต่างๆใช้ BOM เพื่อเป็นวิธีที่ใช้ในการติดตามการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆและทำให้สามารถเตรียมชิ้นส่วนที่ต้องการได้อย่างแม่นยำนะครับ BOM ก็มีส่วนช่วยในการดำเนินการที่สำคัญสำคัญในการเติบโตที่รวดเร็วและอุตสาหกรรมการผลิตโดยทำหน้าที่เป็นแฟ้มข้อมูลอ้างอิงที่สำคัญสำหรับผู้ผลิตอุปกรณ์เดิมหรือ โอ อี เอ็ม Original Equipment Manufacturer นะครับสำหรับผู้ให้บริการการผลิตอิเล็กทรอนิกส์คือ อี เอ็ม เอส นะครับ Electronic Manufacturing Services นะครับสำหรับผู้ขายหรือ Vendor แล้วก็สำหรับผู้จัดหาวัตถุดิบ Supplier นะครับ จากการเพิ่มขึ้นของการจัดจ้างภายนอกนะครับ outsourcing แต่เดิมบริษัทหลายบริษัทก็จ้างคนมาทำงาน แต่ว่าเวลาไม่มีงานก็จะต้องจ่ายเงินเดือน ตอนหลังเขาก็ใช้วิธี outsource มีงานเมื่อไหร่ก็ส่งไปข้างนอก ไม่มีก็ไม่ต้องจ่ายเงินเดือน ทำให้ความแม่นยำของ BOM นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องใช้เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวในขั้นตอนการผลิตนะครับ โครงการผลิตทางอิเล็กทรอนิกส์นานาชาติ หรือ ไอ อี เอ็ม ไอ นะครับ International Electronic Manufacturing Initiative นะครับเขาก็เสนอข้อผิดพลาดของ BOM สาม ข้อ คือข้อ หนึ่ง ความสมบูรณ์ ข้อ สอง ความสอดคล้อง ข้อ สาม ความถูกต้องนะครับ ความสมบูรณ์นะครับก็คือว่าข้อมูลมันไม่สมบูรณ์ ก็จะเกิดข้อผิดพลาด โดยหากเป็นข้อมูลสำคัญ เช่น ปริมาณคำอธิบายชิ้นส่วน การกำหนดจุดอ้างอิงต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยครับ อันที่สองก็คือรายชื่อผู้ผลิตที่รับการรับรองหรือ เอ แอล เอ็ม นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เอ แอล เอ็ม ก็อาจจะเป็นปัญหาได้ถ้าไม่ได้รับการรับรองถูกต้องนะครับ ทีนี้ความสอดคล้องนะครับ consistency นะครับ ก็จะต้องดูว่าข้อมูลมันสอดคล้องกันหรือเปล่า เช่นมีจำนวน สิบ แห่งที่ต้องใช้ชิ้นส่วนของบอร์ด แต่ BOM ระบุเพียง เก้า แห่งก็มีปัญหานะครับ อีกตัวอย่างปัญหาที่เกิดกับความสอดคล้องก็เป็นรูปแบบหรือ format นะครับ ว่ารูปแบบมันถูกต้องตรงกันระบุชัดเจนหรือเปล่านะครับ ส่วนความถูกต้องเนี่ยครับ correctness นะครับ ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยครับก็เกิดปัญหาแน่ๆ ข้อมูลอาจจะล้าสมัยก็เป็น ไปได้นะครับ วันนี้นะครับเราก็ทราบความหมายของวลีที่ว่า Bill of Materials หรือ BOM กันแล้วนะครับ พบกับผมศรีศักดิ์ จามรมานในรายการภาษาไอทีวันละคำได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ